สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน 4Tree เดินทางมาเยี่ยมชมนาข้าวอีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี้นะฮะต้องบอกว่าแปลงเนี้ยเข้าคอนเซปต์ลดต้นทุนผลผลิตเพิ่ม เดี๋ยวเรามาพบกับเกษตรกรท่านนี้กันครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ชื่อนายสันติพิมพ์วงศ์ครับ
อยู่ที่
ตำบลปลายนาครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ข้างหลังเรานี้พันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรพี่
57ครับ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยทำนาข้าวเนี่ยพี่ค่อนข้างจะทำข้าวได้มาตรฐานก็คือไร่ละเกวียน
ได้เขียนได้
แต่ว่าการดูแลการบำรุงสมัยก่อนเป็นยังไงพี่ ใช้ปุ๋ยใช้ยาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ยาเยอะหน่อยครับ
ใช้ยาเยอะด้วย
หาปุ๋ยเยอะด้วย
ปุ๋ยเยอะด้วย
หาปุ๋ยเยอะครับ
23 ไร่2แปลงรวมกัน
ครับ
ใช้ปุ๋ยประมาณกี่กระสอบพี่
ประมาณ30ครับ
30เลยเหรอ
ครับ
พี่รู้จักสินค้าตัวนี้มานานกี่ปีแล้วพี่
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วนะฮะ
ครับครับ
ก็คือใช้มาตลอดเลย
ครับ
20 กว่าไร่นี่พี่ใช้ฉีดประมาณกี่ครั้งอะ
3 ครั้งครับ
เหรอแล้วหมดไปกี่ซอง
ประมาณ6 ซองครับ
6 ซองซองละ600 6 6 36 3,000 กว่าบาท ปัญหาในนาข้าวที่เราเจอกันส่วนใหญ่ก็เรื่องของแมลงหรือโรคเชื้อราใบม่งใบไหม้เมล็ดด่างเนี่ย หลังจากเอาโฟทีมาใช้เนี่ยเจอไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ด่างไม่มี
ไม่มีเลยครับใช้ดีใช้ดีใบเขี้ยวดีเม็ดไส้ดีครับ ใบชันดีครับ นอนไม่กวนเนี่ยไม่เป็นเชื้อราดีครับ
สิ่งที่พี่เห็นเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่า ลดปุ๋ยลงไปเยอะเลย
เยอะครับ
กี่กระสอบอะพี่
ลดไป10 กระสอบเลยครับ
ชั่วโมงนี้ปุ๋ยราคาอะไรพี่
วันนี้พันที่ใช้ทุกวันนี้นะ1,400 1,500นะ
1,500
1,500ครับ
ลดไป10 กระสอบก็ 15,000แล้วนะ
ครับ
15,000แต่เอามาจ่ายอันนี้แค่ 3,000 กว่าบาทเองคุ้มไหมครับพี่
คุ้มครับ
เนาะโอ้โหสุดยอดเลย แล้วยาฆ่าแมลงอะพี่
ยาฆ่าแมลงก็ใช้น้อยหน่อย
น้อยกว่าเดิมเยอะไหมพี่
เยอะครับ
อย่างเมื่อก่อนเห็นบอกว่าจ่ายยาหนึ่งรอบของการทำนานี้ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณกี่บาท
เป็นหมื่นเป็นหมื่นครับ
เหรอ
ขยะนะเป็นหมื่นตอนนี้ไม่ถึงอ่ะตอนนี้ใช้น้อยลดลงครับ
เหลือกี่พันนะพี่
จาก5,000นะครับ5,000นะ
โอ้ยจาก10,000นะครับค่ายาค่าแมลงค่ายาเชื้อราต่างๆเหลือประมาณ 5,000 เองก็ save อีก
ครับ
5,000 เนาะ
ครับครับ
ปุ๋ยยาลดไป 50% เนี่ยแต่ผลผลิตไม่ลดลงหลายๆแปลงเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยของพี่ก็เห็นว่าเพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มขึ้นครับ
เกวียนกว่า
ได้เยอะบางทีถึง25 เกณฑ์นะ
อย่างเนี้ยนะ
ครับครับ
จากเคยได้
23 ไร่นะ25 เกณฑ์ได้
23
ครับ
พอใช้ตัวนี้เป็น25เลย
ครับ
3 ปีที่ผ่านมานะครับยืนยันว่าผลผลิตดีได้ผลดีนะครับ มีอะไรฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับหลังจากการใช้ 4Tree ครับ
ใช้โพธีดีครับ ลดปุ๋ยลดยาดีจังครับ ใช้แบบใช้มา3 ปีแล้วครับ ฉีดใบเขี้ยวดีเม็ดไส้ดีครับ ความชื้นก็น้อยดีประทับใจมากเลยครับ
อ๋อ
ครับครับครับ
100 คะแนนเนี่ยพี่ให้กี่คะแนนครับพี่
ให้100แล้วครับ
โอ้โหประทับใจขนาดนี้เลยเหรอครับ
ประทับใจครับประทับใจครับ
แสดงว่าผลผลิตดีเกินคาด
ดีครับ
นะครับก็เห็นไหมครับเกษตรกรทุกท่านก็จะบอกว่าใช้แล้วต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มจริงนะครับฝากขอบคุณคุณพี่สันติด้วยนะครับ
ขอบคุณมากพี่ครับครับ
ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ